ทำความรู้จักสายวาดถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรหรอ
แพนจ้า
นามปากกาล่ะ
อ่า ไม่มี
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
เก้ามั้ง รู้สึกว่าไม่ใช่มั้ง
จริงจังมากี่ปีแล้ว
จำไม่ได้
อายุล่ะ
สิบสอง
สีที่ชอบล่ะ
ฟ้าชมพูขาว
แอปวาดรูปล่ะ
ไอบิสเพน
ชอบไม่ติไหม
ฮะ
จุดเด่นของรูป
ไม่รู้สิ
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
แล้วแต่งานจ้า
ลงมาที่ไหน
TikTok YouTube
เม้นเป็นคนอื่น
ว้าว สวย
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณงับ
เกมที่ชอบวาด
แนวน่ารัก
แรงบันดาลใจ
ไม่รู้
ไฟในการวาด
ขนมและอาหาร
ถนัดวาดแนวไหน
แนวน่ารัก
ออลิชื่อ
Girl
มาสคอตชื่อ
Girl
มียูเมะไหม
ฮะ
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
อีเกิลจอมบ้าพลัง
อุปกรณ์ที่ใช้
นิ้วโทรศัพท์
มือข้างที่ถนัด
ขวามั้ง
พอใจกับงานไหม วาดรูปเหนื่อยไหม
นิดหน่อยอะ
เกมหรือวาดรูป
ทั้งเกมทั้งว่า
เพลงที่ชอบฟัง ไม่ชอบอะไร
แมลงสาบ
ไอดอลในดวงใจ และความฝันล่ะคะ และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็คลิปนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ทำคลิปแบบแนะนำตัวอะไรประมาณนี้นะวิดีโอนี้ก็อาจจะก้าวๆหน่อยนะ เพราะว่าอยากให้มันก้าวอยากให้มันสนุกสนานคือ <laughs>